โครงไก่เด้อจ้ะบ่แม่นไก่ ยายลินมากิน อ่ะ ของแซ่บอยู่กับคนมักนะจ้ะ แจ่วแซ่บแซ่บคัก แล้วก็แจ่วจ้ะเพื่อนๆเห็นถ้วยแจ่วยายลินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีฮอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มีไก่จ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดครับ กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน แต่ว่าแข้วบ่มี เห็นบ่คะ กล่องยายลินบ่มีเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่คะ แก คำใหญ่ๆ เอาคำแห้งจ้ะเพื่อนๆ เสียงบักอื้อจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ แห้งจ้ะเพื่อนๆ เสียงบักอื้อจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ กระดูกไก่จ้ะ แซ่บ แต่ว่าแข้วบ่มี <laughs> ไม่ได้จ้ะ กินด้วยกันนะคะโอ้คำใหญ่ๆค่ะ แซ่บคัก ข้าวก็เป็นข้าวมันนี่แหละเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณ โครงไก่เด้อจ้ะบ่แม่นไก่ ยายลินมากิน กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน ฝรั่ง มีไก่ทอดพร้อมจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ ยายลินเป็นคนมักกินโครงไก่จ้ะ
เขียวบ่มี
แห้งจ้ะเพื่อนๆ เสียงบักอื้อจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ โอ้คำใหญ่ๆค่ะ แซ่บคัก ข้าวก็เป็นข้าวมัน โครงไก่เด้อจ้ะบ่แม่นไก่ ยายลินมากิน มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีฮอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มีนี่แหละเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน แห้งจ้ะเพื่อนๆ แกงบักอื้อจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ แกงจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่คะแกงยายลินแกงมื้อเช้าจ้ะแกงบักอื้อ ใส่ไก่ กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ มาเด้อจ้ะกินนำกัน แห้งจ้ะเพื่อนๆ แกงบักอื้อจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ อ่ะ ของแซ่บอยู่กับคนมักนะจ้ะ แจ่วแซ่บ เจ้าของเฮ็ดกินเองอะแซ่บอยู่ดอกจ้ะถ้าซื้อเขาอะมันบ่ค่อยแซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วเนาะจำได้คนว่า แซ่บ ฝรั่ง มีไก่ทอดพร้อมจ้ะเพื่อนๆนะคะ ยายลินเป็นคนมักกินโครงไก่จ้ะ กระดูกไก่จ้ะ แซ่บ แต่ว่าแขวบ่มี <laughs> มาเด้อจ้ะ กินด้วยกันนะคะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีหอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มีฝรั่ง มีไก่ทอดพร้อมจ้ะเพื่อนๆนะคะ ยายลินเป็นคนมักกินโครงไก่จ้ะ ข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วเนาะจำได้คนว่า แซ่บ แต่ว่าแขวบ่มี เห็นบ่คะ กล่องยายลินบ่มีเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่คะ แกงจ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดค่ะ ของแซ่บอยู่กับคนมักนะจ้ะ แจ่วแซ่บแกงจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่คะแกงยายลินแกงมื้อเช้าจ้ะแกงบักอื้อ ใส่ไก่จ้ะ ไก่จ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดค่ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีหอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มีไก่จ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดค่ะ ไก่จ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดเลย แซ่บคัก แล้วก็แจ่วจ้ะเพื่อนๆเห็นถ้วยแจ่วยาย คำใหญ่ๆ เอาคำ ข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วเนาะจำได้คนละ แซ่บ มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีหอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มี มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีหอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มี คำใหญ่ๆ เอาทำไมจ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดเลย ของแซ่บอยู่กับคนมักนะจ๊ะ แจ่วแซ่บฝรั่ง มีไก่ทอดพร้อมจ้ะเพื่อนๆนะคะ ยายลินเป็นคนมักกินโครงไก่จ้ะ ของแซ่บอยู่กับคนมักนะจ๊ะ แจ่วแซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วเนาะจำได้คนละ แซ่บ แซ่บคัก แล้วก็แจ่วจ้ะเพื่อนๆเห็นถ้วยแจ่วยายฝรั่ง มีไก่ทอดพร้อมจ้ะเพื่อนๆนะคะ ยายลินเป็นคนมักกินโครงไก่จ้ะ กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน ข้าวเหนียวตุ้ยแจ่วเนาะจำได้คนละ แซ่บ เจ้าของเฮ็ดกินเองอะแซ่บอยู่ดอกจ้ะถ้าซื้อเขาอะมันบ่ค่อยแซ่บ กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน แห้งจ้ะเพื่อนๆ แกงบักอึจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆ แกงจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะแกงยายลินแกงมื้อเช้าจ้ะแกงบักอึ ใส่ไก่จ้ะ มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินข้าวแลงนำยายลินจ้ะ เห็นบ่คะมีหอดแนวล้างปาก มีบักส้ม มีกินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อจ้ะกินนำกัน เจ้าของเฮ็ดกินเองอะแซ่บอยู่ดอกจ้ะถ้าซื้อเขาอะมันบ่ค่อยแซ่บ ไอ้จ้ะเพื่อนๆหอมหอม สุดยอดครับ กินบ่จ้ะ ถ้วยแจ่วนี่เป็นตาอุ่นใจเด้อจ้ะเพื่อนๆ แซ่บ เด้อ